สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่พลังงาน drop แล้วก็พลังงานลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาไม่อยากจะทำอะไรต่อไป ไม่อยากจะก้าวไปข้างหน้าเพราะอะไรครับ สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ก็มีผลกับตัวคุณนะครับ การที่คุณอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้สนับสนุนคุณ หรือว่าคนละความคิด คนละความเชื่อและพลังงาน แบบนี้ครับมันทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง และการที่คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยทำให้คุณเนี่ยต้องคอยเปลี่ยนตัวเองอยู่เสมอ ต้องคอยเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนทุกๆอย่างตามคนพวกนี้นะครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขายอมรับเรา ซึ่งแน่นอนครับใน Six Needs นะครับของอับราฮัมมัสโล คนส่วนมากนะครับต้องการเป็นที่ยอมรับของสังคม ซึ่งก็ไม่ได้ผิดครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณขาดการเป็นตัวของตัวเอง นี่แหละครับเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยพลังงาน drop จงไปอยู่ในที่ที่คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมอยู่กับเพื่อนนะครับ อยู่กับคนที่สนับสนุนเรานะครับ คิดให้เหมือนกัน บางครั้งเนี่ยอย่าต้องทำตัวเองนะครับให้เป็นที่ต้องถูกใจทุกคน กล้าปฏิเสธซะบ้างนะครับ กล้าที่จะกล้าหาญเนี่ยทำอะไรบางอย่างที่มันท้าทายเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับตัวเองซะบ้าง กล้านะที่จะยอมรับตัวเองซะบ้าง ว่าฉันเนี่ยชอบแบบนี้ ฉันต้องการแบบนี้ หลายครั้งครับเราเสียเวลาชีวิต แล้วก็เสียพลังงานไปกับการเอาใจผู้คน คุณว่าจริงไหมครับโอปป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ